อุ๊ย นิพิฏฐ์สะกิดหนู แถวแถวพรรคประชาธิปัตย์มีอะไหล่ราคาถูกอยู่หลายชิ้น นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุง โพสต์เฟซบุ๊กว่าแปลก แรกเริ่มเดิมทีพรรคประชาชน จับมือกับพรรคเพื่อไทย จัดตั้งรัฐบาล โดยให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี เปรียบเหมือนหญิงชายตกร่องปล่องชิ้นกันแล้วว่าจะแต่งงานกัน ครั้นถึงวันแต่งพรรคเพื่อไทยไม่ยกขันหมากไปบ้านเจ้าสาว แต่เลี้ยวไปพรรคประชาธิปัตย์และรวมไทยสร้างชาติ กลายเป็นพรรคประชาชน เป็นเจ้าสาวที่ม่ายขันหมาก มาวันนี้พรรคประชาชนจะแต่งงานใหม่กับพรรคภูมิใจไทย แต่แปลกที่การแต่งงานใหม่นี้พรรคประชาชนบอกว่าไม่ประสงค์เข้ารับตำแหน่งในรัฐบาล เปรียบเหมือนบอกเจ้าบ่าวว่า แต่งงานแล้วฉันไม่หลับนอนกับเธอนะ เจ้าบ่าวก็ไม่ว่าอะไร แต่ด้วยความเขี้ยวของเจ้าบ่าว ผมว่างานนี้เจ้าบ่าวตาเป็นมันเลย เตรียมหาเจ้าสาวราคาถูกมาเป็นอะไหล่แก้ขัดได้ทันที แถวแถวพรรคประชาธิปัตย์ก็มีอะไหล่ราคาถูก แถมลดราคาขายให้อีกต่างหาก วางขายอยู่หลายชิ้น